สวัสดีครับ กินข้าวกับพญาวันนี่
อืม
<laughs> เที่ยงกะเพรา
นี่ครับมาอีกแล้ว
ผัดกะเพราราดไข่ดาว
ฟาด หมายว่าสีสารฟันให้มันดีหรอกครับ บ่เด้
มื้อนี้พญาวันมาเล่นน้ำมื้อนี้
ที่ไหม
อัดคลิปเสียงกันนะ
อืม
แวะมาครับมันนี่แวะมา
เฮ้ยใจเย็นตัวห้ามจิตใจไว้แน่มัน
อ่าฟังพี่
รวมมิตรดีเลยบอกบอมไอ้เกือบหามันบ่อยู่
สุดยอด มื้อนี้มาแต่เช้ายังไงวะวะ
แม่งเรียนลงนาเลยวะ
งาน มันเศร้าครับ อืม
คิดเยอะ
ออกมากินมากิน
เรา
ผู้สาว
เอาคนนี้การกินครับ
ไม่อ่านผู้สาวอะไร โรงเรียนในป่า
โรงแรมในป่าบ้าทุก
วันนี้วันกับทายคลิปไปกันน้ำมือนะ ชื่อช่องอะไรพ่อใหญ่แนะนำท่านผู้ชมหน่อย
สายกินสไตล์ไพวันครับ
สายกินสไตล์ไพวันครับ ขอติดตามเพิ่นด้วยนะครับช่องเพิ่น ช่องเพิ่นเพิ่นอยากเขาเห็นเพิ่นมีคนติดตามเนี่ย นี่บอก ติดตามให้เพิ่น
ติดตามไปด้วยครับเด้อ สายกินสไตล์ไพวันครับ
ครับ
ตามเบิ่งน้ำแน่ฝากน้ำแน่ครับ เนี่ยมันกินก็ไม่อันนะมื้อนี้
ครับ มากินน้ำกันมื้อ
แซ่บครับแซ่บ
ปิดก็มีแดง
อืม ไปเราก็ จิตใจดีครับ มาย่ำเด้อครับต้องเงินซื้อกิน ย่ำนั่น
ปืนมันก็ภาษาสื่อตามป่า ข้าวเหนียวกินว่าอะไร
เดี๋ยวใจเย็น
บ้านนี้รอกันเนี่ยครับ
อืม
ทางบ่ไกลครับ
ไปสื่อไป
ปตทอยู่หม่องใดวะ
อืม
ปตท
ตรงขามเลย
บ่แม่นปตทมันบางจาก
มันยาปั๊ม
ขากลับหอ
เขาเซเว่น
ขากลับหอข้างไหนเป็นห้อง
ข้างไหนก็ได้บ่มีร้าน
แต่ข้างเขาเหมือนด้วย น้ำเดี๋ยวมา น้ำเดี๋ยวมาเนี่ย เนาะ
จอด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 
จอด
ดับเครื่องดับเครื่อง
ต้องกินผัดกะเพรากันนะเพื่อน
นะ
ไม่กินข้าวทองมากไปมัน มันกินเมี่ยน
บ่ครับนี่แหละ
อืม ให้อยู่
มากินน้ำกันมีครับยังสิแซ่บ
งาน
เนี่ยเราก็มาสู้กันกิน
คือมึงจอดรถดีๆนี่
เฮ้ยจอดรถดีๆแอบแอบของนั่น
แนวกินนี่มันต้องกิน แบบไม่หมูยังไงครับ
งานจังสิแซ่บ
มันแซ่บ
อืม
หมูหน่อยหมูหลายก็แซ่บ
อืม
การกิน
เพิ่นมาเรื่อยๆครับพญาวัน แต่ก็ไปเห็นผมถ่ายคลิปของเพิ่นนี่แหละ
ไปมาหากันครับง่ายเรื่อยอยู่
งาน
ไปมาหากันสายเดียวกัน มาน้ำสายอัน มันอันมาน้ำผม วันนี้เรามาสายนี้ ฝากนะครับ
เลยเขียนนั่น
โอ้ยพี่นี้
เป็นไงบ้าง
อืม ครับ
อือหืออร่อยมาก ว่าจะกินเป็นเพื่อนถึงบ่จะบอกว่า
ผมกินหมูปลานี่ไปครับ
ถ้าจิมีแนวถ้าจิมีแนวหยังบอก
ข้าเสียบ
นะพี่ไง
งาน
แต่มีเรื่องเราครับ
ต้อง
นี่กัน
อ่า
ไม่จาไม่กิน
เอาปากไก่แนวกินบ่เนี่ย มากินน้ำกันได้เนี่ย
อืม
ทีมงานหลายๆทีมงานนะครับ อ่ามา
ตัดคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งแม่คือบ่กดเปิด อืม ได้แล้วคลิปหนึ่ง ของเพิ่นก็ถ่ายลงช่องเพิ่นด้วยกันนะครับ
อย่าผู้สาวเว้าเนาะ ไปกินด้วยกัน
ตัดกิน
เอ้ย ป้าขี่วุ้ยมึง มองนั่นมองนั่นบ่มึงนี่
เก็บซี่กับมาหาหลายครับตอน ผ่ากระเต้มเหมือนกันนั่นแหละ
ถอดเสียวเลยไม่หันที
เดี๋ยวเราใส่เลยเหรอ
ว่าเพียง
โอ้ยคือบ่กินนั่นหมดอ่ะอิ่มแล้วบ่
กี่ยังตัวยังกี่ตาย
มันหนีมันหนี
พบคู่พ่อคู่
ไอ้นี่
เอฟซีหน่อย
อย่ามาเสียกไปสิ
เอ็นนี่เดียว เอ็นนี่มันต้องอินเลย อยากเลย
มามาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว